ชุดกี่เพ้าหรือเสื้อผ้าชุดสีแดงถือเป็นสิ่งของจำเป็นที่ชาวจีนจะต้องไปหามาสวมใส่ในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ด้วยความเชื่อที่ว่าการได้สวมใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ สีสันสดใส เช่น สีแดง สีทอง ซึ่งเป็นสีแห่งความสุข สีของความเป็นสิริมงคล ในช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนั้น จะนำมาซึ่งความสว่างสดใส และชีวิตที่สดใสราบรื่นเบิกบานไปตลอดปี ทำให้บรรยากาศร้านจำหน่ายเสื้อผ้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อย่างตลาด เจ ที Square พ่อค้าแม่ค้ามีการปรับตัวจำหน่ายเสื้อผ้าในช่วงนี้ โดยการสั่งซื้อเสื้อผ้าในรูปแบบตรุษจีน ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ทั้งเสื้อยืดคอกลมแดง ลวดลายต่างๆ หรือชุดกี่เพ้าสีสันสดใส ทั้งแบบสั้นและแบบยาว ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อได้เลือกสวมใส่ แม่ค้าในตลาด เจ ที Square บอกว่าเริ่มนำเสื้อผ้าสีแดงออกมาจัดจำหน่ายได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน เพื่อให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อไปสวมใส่ ซึ่งรูปแบบและราคาก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งปีนี้ลูกค้าออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าสีแดงกันไวกว่าทุกปี อาจเป็นเพราะต้องการเลือกแบบใหม่ๆ และจะได้ขนาดตามความต้องการ
ก็คึกคักค่ะขายดีช่วงนี้อ่าก็ขายเรื่อยๆอ่ะขายดี คนจีนก็มี คนไทยก็มีเพราะว่าเขาก็นิยมใส่อะนะหน้าเทศกาลอืมน่าจะอาทิตย์นี้น่าจะขายดีนะเพราะลูกค้าก็มาเยอะมาเลก็มีมาเลก็มีมาซื้อเยอะคนไทยก็เนี่ยของเราก็เยอะ ในหาดใหญ่เนี่ย โอ้มันมีหลายแบบเลยนะสี่ ลายหนึ่งมันก็มีสี่ห้าแบบ อืมก็ขายได้ ลายโบตันลายดอกเหมยอย่างนี้ลายอ่ะ ก็มีหลายลายลายนกยูงอย่างเงี้ยอืมลายมังกรอย่างเงี้ยเออกี่เพ้าเป็นโปโลอย่างเงี้ยเป็นคอจีนอย่างเงี้ยคอตั้งอย่างเงี้ยคอเฉียงอย่างเงี้ย อ่าก็มีเยอะ มีทุกแบบอ่ะ อืมเพราะเราสั่งมาทุกแบบเพราะลูกค้าเราเยอะอ่ะอืม มีกี่เพ้าสั้นกี่เพ้ายาวอย่างเงี้ยมีเยอะ อ่ามีทั้งสั้นทั้งยาวเสื้ออย่างเงี้ย ช่วงนี้หรอมันก็มันก็พอๆกันนะอืม จ้ะพอๆกับปีที่แล้วปีที่แล้วก็ขายดีมากไม่พอขาย อืมไม่พอขายด้วยซ้ำไป
ลวดลายมันก็มาก็ไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนแปลงเยอะนะ บางปีก็เปลี่ยนใหม่มาแก้ ถ้าผู้ชายก็ สักแบบสองแบบ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะ ถ้าผู้ชายก็นอกจากว่าตามบริษัทอะไรที่เขา กะเกณฑ์ให้ใส่จริงๆว่าเออจำเป็นต้องใส่อะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็ถ้าทั่วไปก็จะเป็นเสื้อยืด เสื้อยืดทั่วไป มันจะง่ายหน่อยไอ้ผู้ชาย แต่ถ้าว่าตามโรงแรมตามบริษัทอะไรก็บังคับให้ใส่ก็จะเอาเป็นเสื้อ ผู้ชาย เสื้อมังกรอะไรแบบเนี้ย
ในส่วนของราคาเสื้อผ้าสีแดงนั้น พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าในปีนี้มีราคาตั้งแต่ สองร้อย บาทจนถึง หนึ่งพัน บาท แล้วแต่รูปแบบและขนาด ซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ลองแวะเวียนกันไปได้ที่ตลาด เจ ที Square ทั้งขายปลีกและขายส่ง พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาน่ารัก และยังมีบริการให้ทดลองสวมก่อนซื้อจริงได้อีกด้วยค่ะ